เลี้ยงลูกมาจนโต
ยังไม่เจอพระองค์เลย
จบการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกยาวนานนะครับ ตอนนี้ ลูกกับแม่กำลัง พบกันแล้ว
ลูกจัง
สัญชาตญาณของผู้เป็นแม่ครับ
ไอ้พ้องเดินไปหน่อยสิวะ
บอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
ไอ้บ้องไอ้ บ้าแต่งตัวชอบคน น่าเกลียด
ยืนจ้อง
เฮ้ย
มองดู หน้า
แต่งตัวเหมือนยี่บัว ไหนบอกยี่บัวไม่มาไง
ไปบัวไปหาไอ้แหบมึงไป
แอบลูกแม่
ไอ้แหบที่ไหนอ่ะ ไป
ไปไปก็ไป
ฉันเหมือนแววตาลูกตน
ให้เข้ามานะ
ให้ รู้
คนบ้าพวกท่าน
นึกชะงน เสมือนดังคนคุ้นเคย
ไป
มโนนั้นเกิดอัศจรรย์
ไปอีบัว
สัญชาตญาณแม่ลูก ลูกแม่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก ไอ้แหบเขาต้องเดินตีนเปล่า ไปเถอะไป
ไป
รูปร่างกูเหมือนยายบัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปเลย
เป็นภาพสะท้อนที่ย้อนยุค
ไอ้บ้องมึงจับไอ้สิ
เมื่อครั้งฉันถูก
จะไปเอาอะไรคนมากพวกท่าน
ย้อนย้าย จะดู พนมวงพัง
เล่
มันผัวอนุรักษ์จังเลย
ใครลูกมึงวะฮะ
เดี๋ยวนี่เราเป็นใครเนี่ย
แม่ปวดหัวนะ
นี่เขาไม่ใช่ลูก
ลูกแม่นะลูกนะ
ไปไหนก็ไปไป
มีฟังคำหยาบพูดยั่วมีใครเป็นผัว เป็นลูก
จ๋า
อีหญิงเลยยังโหมึงทำไม่ถูก
เดี๋ยวก็ตายฟรีเราไปเถอะไป
ดูสิ มึงมาพูดเยาะเย้ย
ไม่ใช่
ว่าอดีตเคยผิดหวัง กูไม่อยากฟังบรรยาย อีวิปริตโหมึงอันตรายฉันพูดมาได้
ไป ไม่ใช่
เตือนเอ่ย ต้องสั่งสอน มึงเสียบ้างปล่อยไว้หลายครั้งเดี๋ยวเคย
ผมว่า เขาคนบ้านะไม่ใช่ค่ะ
มึงนี่เกลียด อีศักดิ์ศรีกูที่เบตราชา อีสัญชาติไทย วันนี้กูจะฆ่ามึงไอ้บ้องมาไป หนีกลัว
โอ้ ย
รู้เลยว่าชีวิต
กลัวเหรอฮะ กลัววะ
คู่นี้ครับ
หนีไปเลยหนีไป
เฮ้ย ไอ้บ้อง
แม่ผู้สร้างเขาได้เกิดมา
ตาย
พวกท่านคนบ้านะไม่ใช่ค่ะ
ยีบัวจะหนีนะ
เสียงร้องของเธอครับทำให้เจ้าหนุ่มชาตรีสีชนได้ยิน
อ้า ว เย้
จำได้ว่าเป็นแม่ครับ